คุณผู้หญิงรับอะไรดีครับ
เอาน้ำพริกหมูโคราชสูตรโคราชแบบดั้งเดิมเด้อ โอ้ยมันจะไม่ยากอะไรก็ไปดูสูตรของครัวโคราช แม่ควรทำให้ดูทั่วนั่นน่ะ ง่ายๆนึงไปดูเลย โอ้ยมันจะไปยากอะไรกันน้ำพริกหมู เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูเด้อดู ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากเนาะมีแค่นี้แหละเนี่ยดูเด้อ หมูสับอันนี้หมูสับ หมูสับเนาะสับมาแล้ว หัวหอม มะเขือเทศพริกหยวก ใบมะกรูดกระเทียมพริกเนาะนี่ เองจะมาหั่นเนาะ ฉันก็จะมาหั่นหอมก่อน มาใส่กับ น้ำพริกหมูเนาะ โอ๊ยเปลี่ยนมีดก่อนเด้อมีดไม่เข้าเลย โอ้ย ไวเอามีดอันนี้แหละ เข่าไหมล่ะ เองก็จะมาต้ม รวนหมูก่อน โอ้ยต้องรอให้น้ำมันเดือดอีก น้ำไม่ต้องหลายเด้อน้ำนิดเดียวพอขวหมูให้มันซุกก็พอไม่ต้องซุกมากนะเอาสักประมาณ จัก 70% ก็พอไม่ต้องให้มันซุกนะเพราะว่าเดี๋ยวเองเอามาพัดกับน้ำมันอีกรอบนึงเนาะ เดือดแล้วเดือดแล้วใส่ได้ใส่ได้ ใส่หมูกันเด้อ โลนึงได้มั้งนี่ ประมาณโลนึงนี่แหละ ใส่ลงไปเลย คั่วให้มันสัก 70% เนาะ อุ้ยเอา คั่วพอให้มัน นั่น น้ำน้อยไปเปล่า น้ำน้อยไปใส่อีกจักหน่อยนึง โอ้เอ้ยเนาะ น้ำมันน้อยโพดใส่จักหน่อยนึง คนไป คั่วมัน 70% ไม่ต้องให้มันสุกหลายเด้อเพราะว่าสุกหลายเดี๋ยวหมูมันจะแข็งเพราะว่าเองต้องไปพัดอีกรอบนึง แค่หมูมัน ไม่มีเลือดมีอะไร โอเคพอ ปิดไฟไว้ก่อน แล้วเองก็จะเอาไปตำเนาะ ไปตำใส่พริกป่น เองก็จะเอามาตำ สูตรโคราชบ้านเองมันต้องเอามาตำกับพริกป่นมันจะนัว พริกมันจะได้ไม่ฉุน ความเผ็ดความอะไรก็คือว่าเองจะเอาเผ็ดเท่าไหนเองก็ กะเอาเนาะ ถ้าคนไม่กินเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกหลายแต่ถ้าคนชอบเผ็ดเผ็ดก็ใส่หลายๆเผ็ดน่ะ เองจะมาใส่พริกป่นตำแล้วเด้อเนี่ยถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่หลายๆถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่หลายเด้อพริกนี่ ปากกะเอาอะใครชอบเผ็ดชอบไม่เผ็ดแต่ฉันชอบเผ็ด ใส่หมดเลยนี่ เทหมดเลยแหละ เราเองก็มาตำ กับหมูที่เองล้วนไว้เมื่อกี้นี่แหละ มันจะได้นัวๆเข้ากันเข้ากัน เองก็จะใส่ผงนัวลงไปเลย ตำให้มันเข้ากัน พอละ มาพัดเนาะ เองตำเสร็จแล้วเนาะเองก็จะมาพัดหมูพัดน้ำพริกหมูเลยเนาะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะเอาไฟแค่อ่อนๆไม่ต้องไฟแรงใส่กระเทียม ใส่น้ำมันก่อน เองจะไม่ใส่น้ำมันหลายนะเองใส่น้ำมันนิดเดียว เอาหมูลงไปพัดก่อนเนาะ เอาหมูลงไปพัดก่อน ผัดกับน้ำมันก่อน เองก็ใส่พวก หัวหอมอะไรที่เองนั่นไว้เนาะหอมหัวแดงมะเขือเทศ ใส่ลงไปเนาะ ไปพัด มะเขือเทศหอมหัวแดง พริกอะไรเอาไปพัด กระเทียมอะไรใส่ไปให้หมดเลยเนาะ ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยแต่เองก็เอาไปพัด ใส่น้ำปลาจากนิดนึง น้ำปลา ชอบน้ำตาลใส่นิดนึงน้ำตาลตัดรสมันเนาะน้ำตาล แต่ไม่ต้องหลายเด้อประมาณนี้ก็พอน้ำตาลมะพร้าวเนาะไม่ต้องหลายดอกใส่นิดๆหน่อยๆพอ เพราะไม่ให้มันฉุนจากพริกบ้านเองต้องใช้อันนี้แหละสมัยก่อนบ้านเองมันไม่มีน้ำตาลนี่ น้ำตาลทรายบ้านเองไม่มีเนาะสมัยก่อนเนาะบ้านเองก็ใช้น้ำตาลปึ๊กๆนี่แหละ น้ำตาลมะพร้าวนี่แหละน้ำตาล ปึ๊กนี่มันทำอะไรมันก็อร่อยกว่าน้ำตาลทราย เพราะว่ามันจะหอมกว่า ความหวานมันจะหวานอร่อยหอม เองก็เลยชอบใช้น้ำตาลปึ๊กนี่แหละน้ำตาล สมัยก่อนดั้งเดิมเองเนาะเองก็ใช้น้ำตาลอันนี้แหละ เอาให้หัวหอมมันสุกๆจักหน่อยเนาะ ให้มะเขือเทศมันสุกจักหน่อยมันจะได้ ออก อมเปรี้ยวอมหวาน แต่เองใส่น้ำตาลแค่นิดเดียวเด้อ พริกที่มันติดครกมาเองก็ต้องเอาน้ำที่เอง ลวกหมูนี่แหละมาใส่ นี่เทลงไปของอร่อยมันอยู่ตรงนี้แหละ มันอยู่ตรงสูตรล้างครกนี่แหละพี่น้องเอ้ย ล้างครกซะเนี่ย ใส่ไปเลยเนี่ย อ้าวพอแล้วสุกแล้วก็พอแล้ว อ้าวพอแล้วเสร็จแล้วพอแล้ว โอ้โห น่ากินแท้วะ น่ากินน่ากิน โอ้โหผักก็สวยแท้ โอ้โหมาเป็นถาดเลยครับพี่น้อง มาเป็นถาดๆเลย น่ากินมากพี่น้อง สูตรโคราช บ้านเอง โอ้โหสวยงามตาม เองลองมากินกันเนาะว่ามันจะอร่อยขนาดไหน มันจะอร่อยขนาดไหนน้ำพริกฝีมือ สูตรโคราชครัวอีควรเนี่ย มาเด้อพี่น้อง อร่อยมากมาย น้ำพริก สุดยอด อร่อย โอ้ยอร่อยเนาะ ของอร่อยเนาะ อร่อยหลาย พี่น้อง น้ำพริกหมูสูตรโคราชบ้านเองเลย สูตรดั้งเดิม สูตรโบราณก็ว่างั้นเถอะสูตรโบราณบ้านนอกเองอะ ใครไม่เชื่อลองไปทำดูเด้อ สูตรโคราชเนี่ยอร่อยมาก ทำไม่ได้ยังไงก็ติดตามครัว โคราชนี่ได้ ทำยังไงก็ดูเอา ก็ลองไปทำดูเลย ว่ามันจีอร่อย ผักพริก อร่อยอร่อยทั้งนั้น สุดยอดเลยอ่ะ ติดตามก็ อย่าลืมนะดูแล้วก็ต้องกดติดตามให้ดานะ ติดตามกดกระดิ่งก็ได้ กดติดตามให้ดาดา เด้อ ฉันก็จะได้มาทำให้แกดูกัน หลายๆคลิปอีกต่อไป ฉันก็อยากบอกแกติดตามฉันดา ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาติดตามฉัน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามแล้วก็ คลิปอื่นๆนาๆต่อไปมันจะได้ไม่พลาดเนาะ จ้าขอบคุณหลายๆจ้า ไปแล้วเด้อ หิวข้าวกินข้าวต่อก่อน ไปก่อนเด้ออุ้ย ชื่นใจ โอ้ย เผ็ดแต่อร่อย อดใจไม่ไหวหิวข้าวพร้อม โอ้ยอร่อย โอ้ย โอ้ยอร่อย โอ้